Hot Sport สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับวูฟแฮมป์ตันบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬาท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเวลา 18:30 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด Hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆ ที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hotsport เท่านั้นผลพรรคไก่เดือยทองยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะบุกไปเจ๊ากับเชลซีอย่างสุดเดือด ด้วยสกอร์2-2 ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมาก็ตาม และตอนนี้ก็ยังอยู่ในอันดับที่ 4 ของตาราง โดยผลงานสถิติ 5 นัดหลังสุดทำได้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีในระดับต้นๆของลีกเลยนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้นะครับจะไม่มีคริสเตียนโรเมโรที่ได้รับบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุด ส่วนโอลิเวอร์สคิปที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับและคาดว่านัดนี้จะไม่มีอันโตนิโอคอนเต้คุมทัพอยู่ข้างสนามด้วย หลังจากที่มีเหตุทะเลาะมีปากมีเสียงหลังจบเกมในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมาทว่าตัวหลักๆคนอื่นนะครับอยู่ครบถ้วนจัดชุดใหญ่ลงสนามได้แบบเต็มทีม คาดว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งแนวรับอย่างอีวานเปนิซิตเอริกไดเออร์เบนส์เดวีและเอมิสันลอเยลคุมเกมในแนวรับ ส่วนแดนกลางจะใช้งานไลอันเซซิยงโรดิเก้เบนตากูปีแอร์เอลมิลไฮเบิร์กและเดยันคูลูเซฟสกี้คอยทำเกมประสานแนวรุก ส่วนกองหน้าจะใช้งานซองฮึนมินและแฮร์รี่เคนลงล่าสกอร์ให้ทีมนะครับทางด้านทีมเยือนทัพหมาป่าวูฟแฮมตันของกุนซือบรูโน่ลาสเพิ่งจะเปิดลังเจ้าจืดกับฟูลแลมด้วยสกอร์0-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถือว่าฟอร์มยังไม่ดีถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว โดยสถิติ 5 นัดหลังสุดทำได้เสมอ 3 แพ้ 2 ทำให้เวลานี้ยังไม่ชนะใครเลยในช่วงที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมในนัดล่าสุด นอกเสียจากลาอูลคิมิเนสกับชิกินโย 2 ตัวรุกที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เดิมแล้วนะครับแล้วไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอน คาดว่าบูโน่ลาสเตรียมจัดทัพโดยมีลายอง เอ็ดนูรี่ นาธานคอลลิน จอนนี่ คราสโต และแม็กคิวแมนยืนคุมเกมในแนวรับ ส่วนแดนกลางใช้งานเปโดเนโต ลูเบนเนเวส มอร์แกนกิฟไวท์และเรนโดเดนดองเกอร์ ช่วยเสริมเกมในแนวรุกนะครับ ส่วนกองหน้าใช้งานดานิเอลโพเดนส์และฮวางฮีซานคอยสอยประตูคู่แข่งนั่นเองนะครับ เจ้าถิ่นไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์แม้จะเพิ่งเสมอกันในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมาที่พบกับเชลซีในนัดล่าสุดนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องฟอร์มการเล่นที่ผ่านมายังทำผลงานได้อย่างดี และในเกมนี้อาจจะไม่มีอันโตนิโอคอนเต้คอยคุมข้างสนามแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาเท่าไหร่เลยนะครับ อีกทั้งยังได้เล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะทุบคู่แข่งได้ไม่ยากเย็นในเกมนี้ ทางด้านทีมเยือนทัพหมาป่าวูฟแฮมตันฟอร์มยังไม่มีทรงเอาซะเลยนะครับหลังจากไม่ชนะใครมาแล้ว 5 นัดติดต่อกัน ปัญหาเรื่องในการจบสกอร์ในแดนหน้าก็ยังแก้ไม่ขาด ความเฉียบคมยังทำได้ไม่ดี เหมือนนักเตะยังจูนฟอร์มกันไม่ได้นะครับการมาเยือนในเกมนี้ดูแล้วนะครับน่าอาจจะเอาตัวรอดยากพอสมควรนะครับหากวัดถึงเรื่องความพร้อมของทีมและศักยภาพของนักเตะดูแล้ว เจ้าบ้านมาเหนือกว่าทั้งหมดทั้งมาตรฐานการทำทีม ทั้งคุณภาพของนักเตะในทุกตำแหน่งยังไงแล้วทัพไก่เดือยทองนะครับไม่เป็นรองอย่างแน่นอนเก็บ 3 แต้มได้ฉลุยแน่ๆและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะวูฟแฮมตันด้วยสกอร์2-0 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคู่นี้ยังไงใครเชียร์สเปอร์ใครเชียร์วูฟแฮมตันคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ